สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอิมมีเคล็ดลับในการทำให้ผิวของเรานั้นดูขาวกระจ่างใสสุขภาพดีโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินในการเข้าคลินิกแล้วก็เข้าคอร์สแพงๆแล้วก็ไม่ต้องเจ็บตัวกันอีกด้วยค่ะด้วยผลิตภัณฑ์ของนี้เลยนะคะเป็นของ AOVA ค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะคะอิมใช้เป็นประจำทุกๆวันเลยเดี๋ยวเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะจะเป็นตัวเซรั่มนั่นเองค่ะ AOVA Eternity Abalone Serum นะคะซึ่งตัวนี้เป็นเซรั่มจากเมือกหอยเป๋าฮื้อแท้สายพันธุ์ญี่ปุ่นค่ะเป็นคอลลาเจนสกัดเย็นนะคะแล้วก็ทำให้คงคุณค่าคอลลาเจนได้แบบเต็มๆขวดเลยและที่สำคัญเลยนะคะสเต็มเซลล์จากหอยเป๋าฮื้อนั้นจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเรานะคะดูเด้งดูเต่งดูตึงนะคะแล้วก็ดูกระชับแล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะทำให้ผิวของเรานั้นดูขาวกระจ่างใสดูสุขภาพดีลดเลือนในเรื่องของริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะเซรั่มแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่าเซรั่มทั่วๆไปจะทำได้นะคะจะต้องเป็นเซรั่มของคุณหมอเท่านั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าคุณหมอนั้นนะคะมีฟาร์มหอยเป๋าฮื้อเองเลี้ยงเองนะคะแล้วก็ดูแลต่างๆเองนะคะมีโรงงานการผลิตเองดูแลตั้งแต่ต้นจนถึงสินค้าถึงมือผู้บริโภคนั่นเองนะคะทำให้อีฟถึงแบบไว้วางใจแบรนด์นี้เป็นอย่างดีแล้วก็กล้าที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้นำไปลองใช้กันดูค่ะและที่สำคัญค่ะเขายังเป็นสินค้างานวิจัยนะคะที่ได้รับการรับรองจากมหาลัยชื่อดังทั่วประเทศกันอีกด้วยนะคะ สำหรับปัญหาผิวหน้าของอิมนะคะบอกก่อนเลยค่ะว่าปกติแล้วอิมเป็นคนที่นอนดึกนะคะแล้วก็ทำให้ผิวหน้านั้นดูโทรมถ้าดูใกล้ๆอ่ะมันจะมีในเรื่องของริ้วรอยนะคะจุดด่างดำต่างๆบวกกับอายุที่มากยิ่งขึ้นนะคะทำให้แบบเวลาไปเข้าคลินิกอ่ะจะต้องแบบเจ็บตัวในการแบบฉีดผิวหน้าให้ผิวหน้ามันดูเต่งดูตึงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็พวกริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆก็คือแบบถ้ายิ่งไปเที่ยวทะเลนะคะต้องดูแลผิวหน้าเป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากแก่ก่อนวัยนะคะก็ต้องดูแลตัวเองนั่นเองค่ะเริ่มที่ตัวนี้เป็นตัวแรกกันก่อนเลยค่ะ
ตัวนี้จะเป็น essence น้ำตบนะคะ จะมีส่วนผสมของคอลลาเจนหอยเป๋าฮื้อสกัดเย็น zinc แตงกวารวมไปถึงสารสกัดอื่นๆอีกมากมายเลย จะช่วยในเรื่องของลดเลือนริ้วรอย กระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบของสิวได้เป็นอย่างดีค่ะ เติมความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็วันไหนที่รู้สึกว่าผิวหน้าอ่อนล้า แนะนำว่าให้เทชุ่มๆบนสำลี แล้วนำมาโปะที่บนบริเวณใบหน้าแบบนี้ค่ะ ต่อมาก็จะทาเป็นเซรั่มนะคะ ตัวนี้เขาจะมีส่วนผสมของคอลลาเจนหอยเป๋าฮื้อสกัดเย็น สเต็มเซลล์จากหอยเป๋าฮื้อนะคะ แล้วก็เมือกหอยเป๋าฮื้อ อะโลเวล่ากลูตาไทโอน รวมไปถึงสารสกัดอื่นๆอีกมากมายเลย จะช่วยฟื้นฟูยกกระชับผิวหน้าของเราลดเลือนริ้วรอย จุดด่างดำต่างๆได้เป็นอย่างดี คืนความแข็งแรงให้กับผิวนะคะ ลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเห็นไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ของ AOVA ของเขานั้นดีจริงๆนะคะทำไมยิบถึงเลือกใช้นั่นก็เป็นเพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปว่าสารสกัดของเขามาจากธรรมชาตินะคะแล้วก็มีสารสกัดของหอยเป๋าฮื้อด้วยนะคะไม่มีสารอันตรายนะคะไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์พาราเบนนะคะแล้วก็ส่วนผสมต่างๆที่ทำลายผิวหน้าของเราอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะได้ผลิตภัณฑ์นะคะที่ดูแลผิวหน้าแบบครบเซตแบบนี้นะคะนอกจากเขาจะมีตัวเซรั่มแล้วก็น้ำตบต่างๆแล้วนะคะเขายังมีผลิตภัณฑ์พวกครีมต่างๆด้วยนะคะใครอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนหรือว่ามีปัญหาสำหรับผิวหน้าแบบไหนนะคะสามารถทักไปปรึกษาข้อมูลกันได้นะคะช่วงนี้นะคะใครอยากจะสวยข้ามปีนะคะแนะนำเลยว่าควรที่จะรีบสั่งนะคะแล้วก็ add ไลน์ไปได้เลยนะคะนั่นก็คือ ไลน์ แอด แอด เอ โอ ว่านั่นเองนะคะเดี๋ยวอีจะขึ้น ไลน์ แอดให้นะคะแล้วก็เขาส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักล้านอย่างแน่นอนค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ